รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในเมื่อคุณซื้อคุณก็อยากได้เหมือนกับเรากำลังขายเอาธรรมชาติมาแลกกับความสะดวกสบายซึ่งมันมันไม่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คุณค่าในตัวมันไม่ได้หายไปหรอกเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าการเห็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นและ
อืม
การที่คนสามารถเรียนรู้ธรรมชาติอย่างที่มันเป็นได้บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้พลานใช้สื่อก็จริงแต่ว่าความจริงมันก็วางอยู่แบบนั้นทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เหมือนผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่บอยค่ะซึ่งมีฉายาว่า TARZAN บอย
ครับผม
พี่บอยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาที่ได้ฉายานี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าจะเริ่มต้นจากที่ฉายาที่ใช้อยู่ในโลกโซเชียลยุคแรกๆคงต้องย้อนไปถึง ยี่สิบหก ปีแต่ถ้าบวกเพิ่มอีกสักปีหนึ่งคือ ยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นยังเป็นโบรกเกอร์เทรดหุ้นอยู่
อ๋อ
อยู่ในวงการตลาดหลักทรัพย์ใช่
พี่บอยอย่างนี้เนี่ยนะ เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยพี่บอยเป็นโบรกเกอร์
ใช่ครับ
อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ที่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพทำโบรกเกอร์อยู่ประมาณเกือบสิบปี
ที่เราไม่รู้มาก่อนว่าที่เราเห็นภายนอกพี่บอยเป็นโบรกเกอร์
ใช่
ตอนนั้นทำงานที่กรุงเทพคือเริ่มต้นการเป็นโบรกใช่ไหมพี่
ใช่ครับยุค
ขอโทษนะพี่บอยจบอะไรมาคะ
เอ่อจบ เกี่ยวกับด้านการเงินจบบัญชีมา
จบบัญชีเรียนบัญชี
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันหักเหจากเอ่อ
ปริญญาตรีบัญชี
การเรียนบัญชีมาสู่ป่าได้ยังไง
คือมันจะมียุคหนึ่งถ้าเราหลายคนจำได้ก็คือว่ายุคที่เป็น เขาเรียกต้มยำกุ้ง ยุค
ปีสี่สิบ
ไกรสิทธิ์อ่าปีสี่สิบจริงๆคนในวงการตลาดหุ้นยุคนู้นถ้าย้อนไป เราเราก็รับรู้เรื่องเรื่อง ภาคเศรษฐกิจที่มันดูแย่มันอะไรเมื่อก่อนเราอยู่ในแวดวงพวกเหล่านั้นแหละคือ trader เทรดเงิน
อืม
ตลาดทุน มันก็มีประเด็นหนึ่งว่า คือมันเป็นประเด็นเรื่องของชีวิตว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราผ่านยุครุ่งโรจน์มาโบนัสเยอะๆการเงิน volume trade เยอะๆอยู่ในในการดูแลเงินร้อยล้านพันล้าน
อืม อืม อืม
มันใช่ชีวิตจริงๆที่เราเราอยากจะเป็นไหม และเรากำลังทำอะไรอยู่ถ้าถามตัวเองนะหมายถึงว่าคนคนหนึ่งอาจจะต้องตั้งคำถามตัวเองอะว่าว่ามันใช่ไหมยุครุ่งโรจน์มันก็ใช่ <laughs> มันก็โอเคดีแต่พอถึงยุคที่มันเราเห็นเห็นไซเคิลที่มันดาว อ่าเราก็รู้สึกว่าเออมันมีความไม่แน่นอนในการประกอบอาชีพที่เราเป็นอยู่แล้วก็มีความไม่นิ่ง ผมเชื่อว่าบางอย่างบางคนอาจจะ มันอาจจะเป็นเสียงเรียกบางอย่างมันอาจจะเป็นสัญญาณทรายบางอย่างที่บอกเราว่าเอ๊ะเราอยู่ผิดที่ไหม อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับแล้วก็เรากำลังจะเดินเข้าสู่เทรลกมสามสาม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทรลศึกษาธรรมชาติคือป่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นป่าดิบแล้วก็โชคดีวันนี้เรารู้สึกเหมือนจะมีฝน
อื
ได้เจอฝนด้วยครับ
ม ค่ะ สิ่งที่มาพร้อมกับฝนก็คือ ทาก
เออมันไม่มีเหตุผลที่เราจะกลัวทากจริงๆอ่ะถ้าถ้ารู้จักเขานะ
อา อา
ถามว่าทำไม เราถึงกลัวทากเราอาจจะขยะแขยงแล้วก็มองว่าทากกินเลือดแต่จริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วที่สำคัญคือทาก
อา
กินอิ่มเดียวในชีวิตเขา
แล้วเขาก็
ปลดตัวเองแล้วก็หาที่เงียบๆไข่ออกมา
หมดตัวเอง อืม
ออกลูกออกหลานมาสี่ห้าร้อยตัว คิดว่าเอาละคือน่าจะเลือกทำอะไรสักอย่างที่เราน่าจะอยู่กับสิ่งนั้น ไปทั้งชีวิตสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราไม่ได้ชอบมันอยากจะอยู่กับมันทั้งชีวิต และหรือจริงๆมันมี อาชีพอะไรสักอย่างไหมที่จะทำให้เราพอใจด้วยชอบด้วยเลี้ยงตัวเองได้ด้วย
อืม
แล้วก็ตัดสินใจไปทำมันด้วย ก็ ค้นหาสิ่งนั้น คือจริงๆก็ มันก็เลยกลายมาเป็นด้วยความชอบถ่ายรูปชอบเที่ยวธรรมชาติ ก็เลยนึกถึงอาชีพไกด์นะยุคแรกอ่ะยุคแรกด้วยเราเป็นคนเมืองอ่ะ
ไกด์อายุคแรก
คือคือมือเท้าเรายังแดงอยู่เลยด้วยความที่เราแบบไม่เคยถอดรองเท้าเราอยู่สังคมเมืองการจะมาเข้าป่าดิบๆแบบนี้แล้วก็แบบเจอทากเจออะไรต่างๆเราไม่เคยรู้มาก่อนไม่รู้จักทาก
อา อืม
ยุคนั้นไม่มีถุงนอนไม่มีเป้ดีๆไม่มีฟลายชีท
อืม ไม่มีอะไรเลยดิบมาก
ใช่ไม่มีอุปกรณ์เดินป่าก็ต้องไปแบบพลาน ครั้งแรกนี่ล้มเหลวมากก็คือแบบเขาเรียกสะบักสะบอม เลือดสาดจากการสร้างกิจกรรมเดินป่าโอ้นี่นี่นี่รอยหมีรอยหมี
สะบักสะบอม อา
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงนะ
นี่เล็บเขาเหรอ?
ใช่ใช่รอยเล็บนี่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 ชัด
อา มือ อ๋อใช่มือนี่ใช่
อ่ามือล่างมือบนปุ๊บ
ไม่ใช่
นี่สมัยก่อน
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขารู้อยู่แล้ว
ใช่เขารู้อยู่แล้ว
อืม แต่เราไม่รู้
แต่ แต่โดยโดยโดยยางหรือยูงพวกนี้เนี่ยเออเขาต้องสร้างลูกเขาให้บินได้เพื่อให้ลูกไปโตที่อื่น
ค่ะ อา
เพื่อขยายพันธุ์นี่ธรรมชาติออกแบบ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่ลูกนี้ร่วงตุ๊บลงใต้ใต้ต้น
อืม
เหมือนกับเรามีลูก แล้วลูกเราไม่ยอมไปไหน
อืม
อยู่ติดกับแม่อยู่ติดกับพ่อแม่ไม่ยอมทำงานอื่นลูกจะไม่แข็งแรง
อืม อ๋อ ถ้าไอ้ต้นลูกยางเนี่ย
อ่า
ปลิวไปอยู่ใต้ต้นยางเหมือนกัน
ไม่ขึ้น
มันจะไม่แข็งแรงทันที
ไม่แข็งแรงไม่ขึ้นไม่โต โตไปก็มีวิธีโตวิธีเดียว
ค่ะ
แม่ต้องตาย
ฮะ
ต้องเปิด พุ่มใบเพื่อให้ลูกได้โต
อ๋อเหรอ
ใช่งั้นลูกเราเหมือนกันสมมติเรามีลูกอ่ะถ้าจะให้ลูกโต
อืม
คุณต้องพยายามให้ลูกเรียนรู้และส่งลูกไปที่อื่นเพื่อให้พื้นมีพื้นที่ของลูกเองแต่เมื่อไหร่ที่ คุณให้ลูกโตภายภายใต้
นี่
ปุ๊บปุ๊บนี้แล้วก็อันนี้
ตะปบ
อันนี้ตะปุบปุ๊บลื่นปึ๊ดอ่าอันนี้ปุ๊บปุ๊บ
ลื่นอา
น่าจะมีอะไรให้เขากินได้หรือเขาขึ้นไปนอน
เฮ้ย รอยเต็มเลย
อ่ารอยเล็บหมี
นี่รอบ รอบต้นเลยนะเนี่ย มันหลายตัวเหรอคะ?
เขาอาจจะ เขาไม่ไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้ก็อาจจะโอบจากข้างหลังมาก็ได้ เนี่ยพอจักจั่นร้องไอ้ร้องคือเนี่ยไอ้นี่ละ แดดจัดฟ้าใสเปิด
อืม นี่เสียงจัก จักจั่นโทนนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าฟ้าแดดกำลังออก
ใช่ ก่อนที่เขาจะบินได้ก็ สี่ถึงห้า เดือน แสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นยางชนิดนั้นรู้ว่าจะมีพายุอีก สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้า
อ๋อ
มันคือการพยากรณ์
คือข อ๋อ เขาพยากรณ์ให้เรา
ใช่
อ๋อ เป็น ส บอกสัญญาณลม
บอกสัญญาณแล้วชาวบ้านที่มีบ้านใกล้ต้นไม้อาจต้องตัดแต่งกิ่งไม้หรืออะไรที่มันดูไม่แข็งแรงก็ต้องแบบระวัง เตรียมดูว่าเดี๋ยวจะมีพายุใหญ่มาเนี่ยชาวบ้านดูอย่างนั้นร่มเงาของคุณมีวิธีเดียว
อืม อืมอืม อืม
คุณต้องตาย คุณต้องไม่อยู่เพื่อที่จะให้ลูกเผชิญ
อืม
แสงแดดเผชิญ อุปสรรคเอง
ค่ะ
อ่าตอนแรกนี่เราสำรวจเองก่อนเดินเอง พอสักพักก็ เริ่มเริ่มเรียนรู้ว่าจะเอาตัวรอดด้วยเรื่องนี้ยังไง ก็เลยไปหาผู้รู้ไปหาพรานเก่าๆว่าอ๋อทำไมเราเจ็บตัวแล้วเขาไม่เป็นอะไรก็ค่อยๆไปถอดบทเรียนคือไปอ้อนวอนเขาขอวิชาความรู้ให้พาเข้าป่า
ค่ะ อา ค่ะ
เพื่อบอกว่าอะไรที่มันอันตรายทากจัดการยังไง หนามจะสังเกตยังไงหรือเดินเนินชันๆเนี่ยต้องเดินยังไง
อืม
คือเราสังเกตว่าเขาไม่เหนื่อยเขาไม่ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเขาก็ไปด้วยอุปกรณ์ง่ายๆเหมือนกันทำไมเขาอยู่ได้ก็ค่อยๆถอดบทเรียนจากสิ่งนั้น แล้วก็เรียนรู้พอเริ่มมี นักท่องเที่ยวอยากลอง
อืม
เริ่มเสนอขายละ
อืม
อยากลองเราก็สร้างทีมขึ้นมาเพื่อดูแล take care ซึ่งก็จะเป็น porter เป็นลูกหาบเป็นคนนำทางมีเจ้าหน้าที่ด้วยก็เรียนรู้ จัดกระบวนการเป็นรูปแบบของการจัดการขึ้นมา
อืม อืม
งั้นพลานในที่นี้ที่เราพยายามจะพัฒนาขึ้นก็คือ พลานตัวจริงอ่ะไม่ใช่เป็นแค่นักล่าการล่าเป็น วิถีชีวิตส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ขบวนการเรียนรู้ในการล่านำมาซึ่งองค์ความรู้ในการอยู่
อา
งั้นพอเราเรียนรู้ด้านดีของพราน พรานแท้จริงไม่จำเป็นต้องล่าก็ได้แต่เป็นผู้ที่อยู่ในป่าอย่างกลมกลืน เขาเป็นปราชญ์เป็นคัมภีร์เล่มหนึ่งที่ถ้าใครสักคนอยากเข้าป่าแล้ว อยากเรียนรู้ความเป็นป่าทั้งหมด คัมภีร์วางอยู่เป็นพรานชาวบ้านธรรมดา
อืม อืม
อย่างนั้นผมเริ่มเรียนรู้อย่างนั้น
คำว่าพรานของพี่บอยก็คือพรานที่เป็นนักปราชญ
ครับ นักปราชญ์
์ในผืนป่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่พรานที่เป็นผู้ล่า
ใช่ครับ
ความหมายมันเปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะเรามองจากข้างนอกค่ะว่าเฮ้ยพวกพรานชอบไปล่าของชอบไป
มันเปลี่ยน ใช่
ล่าสัตว์ชอบไปหาของป่าออกมาค่ะ
ใช่
พอเป็นพรานในมุมมองของพี่บอยนี่ เป็นพรานที่โอ้โหมีองค์ความรู้มากมายเกี่ยวกับผืนป่าแห่งนี้
มันเป็นการมองจากภายนอกเพื่อจะเรียกอะไรบางอย่างโดยที่เรายังไม่เข้าใจสิ่งนั้น งั้นสิ่งที่อยู่ภายในเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งเราถูกมองและเรียกชื่อหรือว่าไปต่างๆนานา หรือสัตว์ป่าตัวหนึ่ง
อืม
เป็นข้อสรุปข้อตัดสินของเราเราไม่เคยถาม
อืม
ข้างในเราไม่ได้องค์ความรู้จากข้างในมาเผยแพร่ผมมองว่าตัวเองเป็น เป็นช่องทางสื่อสาร
ค่ะ
ที่อยากจะสื่อสารเรื่องนี้ออกมาว่า เอ่อ นอกจากเขาจะมี มีองค์ความรู้อยู่กับตัวเขาจะมีสิทธิ์มีชีวิตของเขาเหมือนสัตว์ป่าเหมือนอะไรทั่วไป
อืม
สิ่งเหล่านี้สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ไม่ได้มีใครผิดแค่ความไม่รู้
อืม
งั้นคนภายนอกสามารถมองพราน เข้าใจผิดในตัวพรานได้ แต่ว่าความรู้จริงๆมันมีอยู่นะถ้าอยากจะรู้เราก็พร้อมจะถ่ายทอด
อืม
ต้องมองภาพว่าธรรมชาติที่เราเห็นมีสิทธิเท่าเทียมกับเรา
อื
เขามีสิทธิ์ที่จะ
ม
ดำรงชีวิตของเขาแบบนั้นที่เราไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลงเพื่อความสะดวกสบายของใครบางคน ธรรมชาติจริงๆคือองค์รวมของทุกอย่างคือมันเหมือนไม่มีใครมีสิทธิ์ไปอ้างบุญคุณแล้ว มารวมเล่มแล้วมองว่าเอ้ยเป็นลิขสิทธิ์นะไม่มีลิขสิทธิ์
อา
รหัสป่านี้พูดถึง ศักยภาพในตัวเรา
อา
ประสาทสัมผัสที่เรามีอยู่เดิมซึ่งมีอยู่ในทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อพอเราเข้าป่าในพื้นที่ที่เป็นบริสุทธิ์เนี่ยสัญชาตญาณอันนั้นมันจะออกมา
อา
หาวิธี control สัญชาตญาณซึ่งมาอยู่ในรูปแบบของเนี่ยเหมือนฝนกำลังตก
อา
ลมกำลังมา
เนี่ย
สัญชาตญาณจะบอกว่าเราต้องระวังอะไรปริมาณน้ำฝนแต่ละเม็ดหนักเบาแค่ไหนมีนกร้องไหมนกก็จะเงียบทุกอย่างก็จะเงียบเมื่อฝนมา
อา อืม อืม ฝนมา
อันนี้เราก็จะบอกอะไรบางอย่างเขาเรียกว่ารหัสป่า
อ๋อ ตอนนี้มันบอกอะไรเราอยู่คะ?
อ่าตอนนี้พอฝนมาแบบนี้จริงๆสัตว์ป่าอย่างอื่นเงียบหมด
ค่ะ
ที่เป็นหลักถ้าร้องนกจะร้องก็ร้องแบบเตือนภัยมากกว่า
อ๋อ
จากที่เราได้ยินเสียงจักจั่นเสียงโน้นเสียงนี่
อาเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเต็มไปหมดเลย
อ่า
ตอนนี้
อย่างนั้น
เงียบ
สมมติฝนตกหนักจริงสิ่งที่เรานั่งอยู่เหมือนในลำธารเนี่ยถ้า
ค่ะ อืม
น้ำป่าจะมามันก็จะมีน้ำขุ่นๆมาก่อนใบไม้สดๆลอยมา
อ๋อ มีสัญญาณเตือน
มันก็จะจะบอกสัญญาณจะบอกล่วงหน้าเสมอทุกอย่างต้อง จะบอกล่วงหน้าเราเรียกว่ารหัสป่าอยู่ที่เราอ่านมันได้ไหม
ด อยู่ที่เรารับรู้สัญญาณรหัสของป่าที่เขากำลังบอกเราได้หรือเปล่า
ใช่ ครับ ซึ่งทุกคนทำได้ ผมหมายถึงว่าเราสามารถอ่านรหัสพวกนั้นได้สัตว์ป่าใช้วิธีการสื่อสารอันนี้ผมอยากจะเรียกมันแทนว่ามันเป็นภาษาสื่อสารของสัตว์ป่า
ค่ะ
ที่คุยกันอยู่ปัจจุบันโดยใช้รหัสป่าแต่เราดึงตัวเองออกไปข้างนอก
อะฮะ อา
ในวงจรแล้วไปยืนมอง
อา อา
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเราจะเรียนรู้ภาษานั้นได้ยังไง คุณออกไปข้างนอก
เออ
แล้วอยากจะกลับมาเรียนรู้ภาษาเดิม
อ๋อ
คุณต้องกลับเข้ามา แล้วก็มาเรียนรู้จาก
เราก็คือสัตว์
ใช่
อยู่ในป่า เคยอยู่ในป่ามาก่อน
คือผมมักตั้งคำถามติดตลกอย่างหนึ่งว่า เคยถามไหมว่าเคยถามหมูป่าสักตัวไหมว่าเขาเรียกเราว่าคนไหม
อา เออ ๆ
แล้วเขาเคยยอเราว่าฉลาดไหมหรือว่าจริงๆเรายอกันเอง
เรา เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ
<laughs> เรายอกันเองเราคราวนี้ บางทีเขาอาจจะเรียกเราว่าหมูป่าก็ได้
อืม จริง
อ่าเพราะงั้นทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากอัตตาของคนที่ตั้งขึ้นมาถ้าเราเราลบเรื่องนั้นออกไป
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนรู้เปรียบให้ทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเป็น
อา
อย่างเดียวกับต้นไม้เป็นอย่างเดียวกับสัตว์ป่า
อา
แล้วลองตั้งคำถามตัวเองใหม่ ว่าภาษาที่เขาคุยกันเนี่ยทำไมเราถึงไม่เข้าใจ
ค่ะ
มันภาษารหัสป่าเป็นภาษาสื่อสารที่ ส่งผ่านความรู้สึก มากกว่าส่งผ่านตัวอักษร
อืม
งั้น ความรู้สึกอันนี้ประสาทสัมผัสหรือสัญชาตญาณเราจะรับได้
ค่ะ
และประสบการณ์จะทำให้เรารู้ว่าภาษาเหล่านั้น
ค่ะ
แปลว่าอะไร
ค่ะ
และเราก็สามารถดำรงชีวิตในป่าบริสุทธิ์ได้ เรียนรู้ว่าอะไรกินได้เรียนรู้ว่าอะไรอันตราย
ค่ะ อา
เรียนรู้ขอบเขต แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัว มีคนเคยบอกหรือว่ามีข้อมูล research เคยบอกว่าจริงๆแล้วป่าที่จะสมบูรณ์ได้เนี่ยคือป่าที่มีแบบเนี้ยป่าที่มีรังผึ้ง
อืม
ผึ้งเป็นตัวบอกว่าป่านั้นสมบูรณ์แค่ไหนเพราะว่าผึ้งต้องหาดอกไม้สองล้านกว่าดอก เพื่อที่จะมาสร้างน้ำหวาน จะหาได้ยังไง ก็คือมีป่าที่ผืนใหญ่มาก เมื่อไหร่ป่าผืนนั้นขาดผึ้ง เหมือนป่าที่แบบไม่มีชีวิตแล้ว
ค่ะ
งั้นการเอาผึ้งกลับมาหนึ่งตัว หรือการเอาผึ้งมาสร้างรังเนี่ย หมายถึงคุณกำลังมีนิเวศป่าที่สมบูรณ์ มันเป็นตัว
อืม
identify ตัวอย่างดี
ค่ะ
เราเดินเข้าป่าครับ การพบเจอทุกอย่าง คือองค์ความรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
คือการแลกเปลี่ยน และเราก็แลกเปลี่ยนกับเขา ป่าต้องการให้เราเดินเข้าไป เขาไม่ได้รังเกียจเราไม่ได้มีขอบเขต
อือฮึ
เพื่อให้เราแลกเปลี่ยนอากาศหายใจกับเขา
อืม
ซึ่งจริงๆเราเรียนรู้มาแต่เด็กนะ เรา
เออ
ให้คาร์บอนไดออกไซด์กับป่า ป่าให้ออกซิเจนกับเรา หรือจะให้มากกว่านั้น แต่มันเป็นการแลกเปลี่ยน เห็นไหม
ค่ะ
ในเมื่อลมหายใจเรามีอยู่ทุกวินาที
อืม
แสดงว่าเราก็กำลังมีลมหายใจของป่าอยู่ในตัวเราทุกวินาที ป่าก็มีลมหายใจของเราอยู่ทุกวินาที
อืม ค่ะ
แสดงว่านั่นคือการแลกเปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุผลที่มากกว่านั้นเนี่ยผมมองว่าที่มันมันมันอาจจะมีการเกิดการทำลายป่าอะไรก็ตามหรืออะไรที่มันเป็นภาพลบ
ค่ะ
บางครั้งมันมาจากข้อเดียวก็คือการการไม่เข้าใจคุณค่านี้ แล้วก็การใช้ประโยชน์ที่มากกว่าความจำเป็น
ค่ะ
แค่นั้นเองนี่ครับ จริงเหตุผลของป่าที่ต้องสมบูรณ์ขนาดนี้ ถ้าในความหมายของชะนีนะ ถ้าคิดว่าเราเป็นชะนีคือเราต้องการให้ต้นไม้เนี่ยมียอดเชื่อมถึงกัน ไม่งั้นมันข้ามไปไม่ได้ ไม่งั้นถนนเราจะถูกตัดขาด
ค่ะ ในเมื่อพี่บอยให้นิยามว่าคนหรือมนุษย์เนี่ยก็แค่สิ่งมีชีวิตหนึ่ง
ครับ สิ่งมีชีวิตครับ
ที่เป็นส่วนประกอบของโลกใบนี้หรือป่า
ครับ
พี่บอยเคยคิดไหมคะว่าเราจะทิ้งอะไรให้กับป่าหรือโลกใบนี้ก่อนที่เราจะสิ้น
ใช่
เราเราเคยตั้งคำถามไหมคะ
ครับ ผมมองว่าในที่สุดก็คืออยากที่อยากจะ early ผมมองว่ามีประเด็นหนึ่งของของของธรรมชาติที่เป็นทัศนคติด้านบวก
อา
และสิ่งที่มนุษย์หลงลืมมาอย่างยาวนานหมายถึงว่าแท้จริงทุกอย่างเป็นทัศนคติด้านบวกทั้งหมด
อืม อืม
เราเลือกได้แค่ด้านบวก
ค่ะ
อย่างกรณีสมมุติเราเจอกัน
ค่ะ
แบบนี้
อา
การที่เราไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง การที่เราไปเจอสัตว์ป่าตัวหนึ่ง มันคือการแชร์การแลกเปลี่ยน
อืม
ผีเสื้อตัวหนึ่งจะพบดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเลย
อืม
แสดงว่าไม่มีประโยชน์อะไรอะไรต่อโลกเลย การที่เราพบเจอกันแบบนี้
อืม
แล้วมันก่อเกิดประโยชน์แลกเปลี่ยนความรู้กัน และอีกฝ่ายหนึ่งได้เอาความรู้นั้นไปถ่ายทอดต่อ
อืม
อันนี้คือเหตุผลของธรรมชาติที่มีอยู่
อืม
เหตุผลของสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
งั้นผมมองว่าแบบองค์ความรู้ที่ผมได้ที่ผมเรียนรู้มาจากป่า ก็คือองค์ความรู้ที่สามารถแชร์ต่อ
อืม
ส่งต่อ ไม่จำเป็นต้องอะไรที่จับต้องได้ก็ได้
ค่ะ
มันเป็นองค์ความรู้ที่เรายืมมาจากธรรมชาติ และเราก็แค่เป็นส่วนหนึ่งในระบบ
อา
เราแค่ยืนยันว่าอันเนี้ยมันเป็นสัจธรรมข้อหนึ่งนะ คุณเอาไปใช้ได้ และคุณก็มีศักยภาพอย่างเดียวกับเรา และอย่างอย่างเดียวกับต้นไม้
อืม
งั้นเมื่อผีเสื้อตัวหนึ่งพบดอกไม้ดอกหนึ่ง
ค่ะ
แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มันเปล่าประโยชน์ต่อโลก มันควรจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
อืม อืม
อย่า อย่ากลัว
อา
อย่ากลัวที่จะเรียนรู้ อย่างเช่น
อา
อย่ากลัวที่จะเข้าป่า
อืม
อย่าตั้งกำแพงไปก่อน ไม่มีเหตุผลที่เราจะก่อกำแพง
อืม
แล้วก็พยายามจะออกมา
อืม
อย่างเช่นกลัวทาก
เออ
กลัวความไม่สะดวก คือคุณยังไม่เห็นไหมคุณยังไม่รู้จัก
ยังไม่เห็นเออค่ะ
อ่า พอทลายกำแพงนั้นได้ คือเลิกกลัวที่จะกลัว
อา
เราจะมีโลกอีกแบบหนึ่ง ที่จะเห็นว่าทุกอย่างเป็นความสวยงาม
ทุกอย่างมันก็
เพราะฉะนั้น ทุกคนทุกวัยทุก อ่า สภาพร่างกาย
ค่ะ
ทุกอย่าง การเรียนรู้ด้วยใจไม่ไม่จำเป็นต้องต้องมีกรอบของมัน งั้นทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติได้ เพราะทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อใช่
เราไม่ได้เป็นอย่างอื่น
ใช่
พยายามตัดความคิดที่ว่าเราเป็นสิ่งแปลกปลอมในธรรมชาติ ถามธรรมชาติหรือยัง
อืม เออ เนาะ
เรายังไม่เคยถาม ไม่ เราเป็นสิ่งเดียวกัน
อือแน่นอน
เพราะเขาไม่เคยเรียกเราว่าคนนี่
อืม
ถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เราออกไปเอง
ค่ะ
งั้นกลับเข้ามาสู่ระบบวัฏจักรของธรรมชาติ เรียนรู้ที่จะใช้อย่างพอดี
ค่ะ
และก็คือสนุก
ค่ะ
สนุกกับความเป็นธรรมชาติ เราสามารถ อ่า เสพกินใช้ตามที่มันพอสำหรับชีวิตเรา
อา
ได้
ค่ะ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ที่เราควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ
อา
และก็ไม่คิดว่าคนที่ อ่า ผมยกตัวอย่างว่าคนที่จะเข้าป่ามันส่งเสียงดัง
โอ้
ไม่จำเป็นต้องคิดว่าเขาเขาผิด อย่าเพิ่งตัดสินเขา
อืม
โอกาสของเขาแค่เขาแค่ยังไม่เห็น นึกออกไหม
อา
เขายังไม่มีโอกาสสัมผัสกับธรรมชาติแต่ว่าเขาใกล้สุดแล้วล่ะ
อืม ค่ะ ๆ
เขาใกล้ที่จะแบบถึงธรรมชาติ คือเขาเข้ามาในนี้แล้ว เข้ามาเจอธรรมชาติแล้ว
อา
แต่ยังไม่รู้ช่องทางเรียนรู้
อา แต่ยังไม่ได้เรียนรู้ว่าควรเอาอะไรเข้ามา ไม่เข้ามา
อ่า ถ้าประโยคนี้ถ่ายทอดออกไป
อา
อ่ะ คนที่เข้ามาสิบคน ในหนึ่งคนรู้เรื่องนี้แล้ว อาจจะพยายามถ่ายทอดให้เกิดสองสาม
ค่ะ อา
สี่ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งความคาดหวัง แต่มันมีหวัง นึกออกไหม
อื้อฮือ
งั้นเราอย่าปิดกั้น อย่าเพิ่งโทษใคร อย่าไปคิดลบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้น แค่พยายามถ่ายทอดความเป็นจริง อย่าไปเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง
ค่ะ
และอย่าไปอัตตาโดยการกล่าวโทษใครก่อน
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
โอเค
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ว่าเราอยู่กลางป่ากลางลำธารที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
อืม
หรือเราอยู่กลางตึกกลางผู้คน แท้จริงมันเหมือนกันน่ะ
อืม
ทัศนคติเมื่อไหร่ที่คุณมีทัศนคติด้านบวก
ค่ะ
โลกมันสงบสุขตั้งแต่คุณสงบสุขแล้วล่ะ
อืม
ถ้า คุณอยากจะให้ทุกอย่างเป็นอย่างนี้ คุณก็แค่พูดความจริงข้อนั้น
อืม
ว่าไม่มีใครรังเกียจใคร
อืม พูดความจริงยอมรับความจริง
ใช่ และนี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็น เป็นสิ่งที่ผมได้จากป่า ยี่สิบ กว่าปี
นี่เราเรียนรัดมากเลยนะเนี่ย จาก ยี่สิบ กว่าปีที่เราเรียนรู้มา นี่เรานั่งคุยกันไม่ถึง ยี่สิบ นาที
คือมันเหมือนสุดท้ายเงินมันซื้อไม่ได้ผมต้องการเงินแต่มัน่ซื้อไม่ได้
ใช ซื้อไม่ได้ทั้งหมด
มันซื้อเวลาซื้ออิสระให้ ให้มันมีอย่างที่เราต้องการไม่ได้
ค่ะ
มันซื้อ ซื้อตรงนี้ไม่ได้
อืม ใช่ ถูกต้อง
คือมันมันเป็นบางอย่าง แล้วเราก็เปิดโอกาสให้ใครสักคนที่ยังไม่เข้าใจ มีเวลาพอที่จะเข้าใจเขา
อืม ๆ
เข้าใจป่าต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยน งั้นเรามองภาพโลกปุ๊บ
ค่ะ
โลกมองเราเป็นทรัพยากรของโลก
ค่ะ
เมื่อมองภาพตัวเอง โลกไม่ใช่ทรัพยากรของเรา เราเป็นทรัพยากรของโลก จิ๊กซอว์นี้ถูกวางไว้ตามระบบแล้ว จงค้นหาหน้าที่ที่เรามีต่อโลก แล้วดำรงชีวิตของเราให้รอดพ้นแข็งแรงยาวนาน เพื่อที่จะถ่ายทอดประโยคนี้
ว้าว สุดยอดมากเลยอะ นี่เราได้องค์ความรู้จากพี่บอยแบบเยอะมาก เยอะในลักษณะที่แบบเราไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้ชายคนนี้ที่เราเห็นแบบนี้ในวันนี้ที่เราได้มาเจอในครั้งแรกนะคะ จากการที่เดินป่ามาสัมผัสจนกว่าเราจะเข้าไปสัมผัสเขาจริงๆ หลายๆอย่างค่ะ พี่บอยบอกว่าจุดเริ่มต้นอย่ากลัว แค่คุณทลายกำแพงความกลัวและก้าวเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ พื้นที่ที่เราเป็นจุดกำเนิดของเรา อย่าคิดว่าเราคืออะไรที่มัน
แปลกปลอม
แปลกปลอมกับธรรมชาติของเรา
ใช่
ก้าวเข้ามาแล้วคุณจะค้นพบอย่างที่เรานั่งคุยกับพี่บอยอ่ะ พี่บอยดูมีความสุขที่เงินหาซื้อไม่ได้ สัมผัสกับธรรมชาติในตรงลำธารอันนี้ที่เรามาเจอโดยไม่ได้ตั้งใจ แค่เราก้าวเข้ามาเราก็เจอถึงแม้ฝนมันจะตกแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกน่ารำคาญหรือจะกลัวฝนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้มันอิ่มเอมหัวใจอ่ะพี่บอย มันเหมือนว่าเฮ้ยได้เข้ามาแบบกลับเข้ามาในพื้นที่ที่เราเคยเคยอยู่ใช่ไหมคะ
งั้นคำถามที่ทิ้งไว้ที่บอกว่าพี่พี่จะทิ้งอะไรไว้เป็น early หรือว่าอะไร นี่ไง
ใช่ อ๋อเหรอ
จบแล้ว นี่คือคำตอบ
จริงเหรอคะ
ใช่ ถ้าเมื่อคนหนึ่งเข้าใจหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่ง จบสิ้นแล้ว
โอ้โห
แค่นั้น
สุดยอดมากเลยพี่บอย โอ้นี่มันสมชื่อกับรายการ TARZAN พื้นที่ปลุกความคิดเพื่อสร้างพลังชีวิตโอ้เข้าคอนเซปต์มากเลยค่ะตอนนี้คือเราไม่ต้องสรุปอะไรใดๆแล้วค่ะสรุปได้จากสิ่งที่เราพยายามถ่ายทอดให้คนดู
ครับ
ได้มาสัมผัสแล้วถ้าใครอยากสัมผัสพี่บอยก็ลองค้นหาดูค่ะแล้วคุณจะเจอตัวตนที่คุณเป็นกับพี่บอย
ใช่
TARZAN บอยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับยินดี
สุดยอด
ป่าต้องการให้เราเดินเข้าไป เขาไม่ได้รังเกียจเรา ไม่ได้มีขอบเขต เพื่อให้เราแลกเปลี่ยนอากาศหายใจกับเขา
อืม
ซึ่งจริงๆเราเรียนรู้มาแต่เด็กนะ เราให้คาร์บอนไดออกไซด์กับป่า
เออ
ป่าให้ออกซิเจนกับเรา มันเป็นการแลกเปลี่ยน ในเมื่อลมหายใจเรามีอยู่ทุกวินาที
อืม
แสดงว่าเราก็กำลังมีลมหายใจของป่าอยู่ในตัวเราทุกวินาที ป่าก็มีลมหายใจของเราอยู่ทุกวินาที
ค่ะ
แสดงว่านั่นคือการแลกเปลี่ยนแล้ว